สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าทองคำครับผม ผมหางยาวมากนะ เกือบจะติด 2 เมตรแล้ว เกือบจะติด 2 เมตรแล้วครับผม ดูสิ วันนี้เอามาตากแดด ทองคำเอ้ย ทองคำเอ้ย ทองคำลำซิ่ง <coughs> เบิ่งหางดูครับ ถ่ายหางเพิ่นเบิ่งแหน่ โอ้ หลอดหางยังเยอะเลย นี่หางมันครับ ทองคำเอ้ย ทองคำเอ้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก หันหน้ามาพี้นะ ทองคำเอ้ย ทองคำเอ้ย แม่ มาเสีย มาตัดเอาหญ้าเด้อ